เซอเต่ามือเต่าคือเนาะ ตะเบมือสาพีเต่าจูเกลตือเลอะปือแวเมื่อปฏิพีปือเลอะละเลอะทา เลอะอบูอซีก็ละกาก็ละตอ บาคาเลอะสาเกียบาตะเนาะ มันจะบามีบาจาเนี่ยบาเต เต ตบลอลี บามียาเต มันจะเดอปะกะนาว่าเมื่อปฏิพีปือปือแวเลอะละทาดาบาบลอกะนา ตะนอบาเลอะบาโกนเนาะ เนาะ มันจะเดอตาเตตบลอบลอนี่ อะคือเชอเนี่ย ก็ลอกะละสะ ก็เลอะเปิดเตสกิเตสก็ แล้วก็คอมมุญอนี่ อะแลแวบลอบลอมีมีนะ แลแวบลอมีบลอจะ นี่ยทุดอนี่บาคาเลอะ สาเกียบา สาเกียบา တၢ်လၢပသးန့ၣ် အသးလီၤသးအဂံၢ်အဘါအိၣ်က့ၤ မ့ၢ်တဲလၢယိၤကတဲဒၣ် กำลังใจ กำลังใจ ကိးလၢဂၤသးလီၤ กำลังใจ กำลังใจ မ့ၢ်အိၣ်န့ၣ် တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ တၢ်ဖံးတၢ်မၤညါလဲၣ် အမုာ်ဝဲဒၣ်ဂ့ၤ ခဲလၢာ်ပသးဂံၢ်ဘါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် မၤတၢ်တမံၤ တၢ်တကဲထီၣ်နီတမံၤဘၣ်. နသးဂံၢ်ဘါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် နဂံၢ်ဘါ ဂံၢ်န့ၣ်အိၣ်ဝဲခံကး တၢ်လၢတၢ်ဆူၣ်တၢ်ချ့ သးအဆူၣ်ချ့အဂံၢ်ဘါညါန့ၣ် အန့ၣ်လၢဆူၣ်လၢသး မ့မ့ၢ်လၢလိၤလၢစီၤလၢ กำลังกาย အဝဲခံကးန့ၣ် กำลังกาย ဒီး กำลังใจ မ့ၢ် กำลังกาย န့ၣ်လၢပဆူၣ်ပချ့အိၣ် ပတဆိကမိၣ်ဆိက့ဘၣ် ပဆူၣ်ပချ့အိၣ် မၤတၢ်ကဲမၤတၢ်ကီ အန့ၣ်န့ၣ် กำลังกาย မ့ၢ် กำลังใจ န့ၣ် လၢဆူၣ်လၢသး သးဂံၢ်အဘါ သးဆူၣ်ချ့ နီၤ လၢသးဆူၣ်ချ့န့ၣ် ပကမၤဒ်လဲၣ်. ပသးဆူၣ်ချ့န့ၣ် အိၣ်ဒ်လဲၣ်ကလီၤ. အဘၣ်ဃးဒီးသးဆူၣ်ချ့ သးဂံၢ်အဘါဒ်လဲၣ်ကလီၤ. တဲက့ၤနၤ ခွံကး တၢ်ဂီၤညါယီၤ တၢ်နံၤညါခွံကးအံၤ နဂၤလၢ သးဂံၢ်ဘါတအိၣ် သးဆူၣ်ချ့တအိၣ်ဘၣ် စူၢ်တဆူၣ်သးတဆူၣ်ဘၣ် ကနၣ်ကွၢ်ကွၢ် လီၤဘၣ်လၢမုၢ်အီၣ်စ့နီၣ်ပှဲၤဧါ မ့ၢ် တၢတမံၤန့ၣ် ထဘၣ်ပျံၤ တၢ်စၢထီၣ်တၢ်ခီၣ်ထံးလၢအစီဘၣ်. ထဘၣ်သးအုးဘၣ်ဃးလၢတၢ်ပိာ်တၢ်တဲ တၢ်ကမံးတၢ်ကမီၤ လၢပကဃၢကွၢ်ဝဲဘၣ်. ခဲလၢာ်လၢပကစးဒံး ခဲလၢာ်လၢပကစးလၢပနးဒ့ဒၣ်ဝဲ, ပဟးဒၣ်ဝဲလၢပခီၣ်ဒၣ်ဝဲ, ပမၤဒၣ်ဝဲလၢပစုဒၣ်ဝဲ, တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ်ပတၢ်ဒၣ်ဝဲအိၣ် ถ้าบาบลีเลตาเสดอก็ทีว่า บานนอเสดอตาก็ทีตบัว ตาก็มีก็จะละคือถอละโอทอนี่เมเวดาปเสดอก็ที ปะเออลอภาษาปะก็ไม่แต่ละโซแต่ก็ตัดสินใจเนี่ย เออลอซา เสดอตาก็ทีตมีตมีได้จ่าได้จ่าไม่เสดอก็ทีละเกเนี่ยก็เก มาจากตาเออตาซอนี่ไม่เสดอก็ทีเนี่ยอากแลดเจตาก็มีก็จ่านะ มันไม่ซาลอละตาเกตามือตา เลอตาเปียเท่าเดิมบ้าเสดอตาก็ที มันเสดอก็ทีละเกบะเดอากแลดเกบะ နမေဆာလတာအတာစောတာလဥလချတာနာတာကလေဒန်ဆရာကတိလာအနေ နော်နလောချလောခတာနီညိုင်အောတာမူအောတာကျွဲမနာချီမနာချိုစန်ဆရာကတိတာကြောကီလဲတကေပါနမေဆာလဒီနေတော့မာ ကွာလနာ တကားတကား ပဆာလတာလတာတာပွဲတော့ဆာလတာမှုတာခုဆာလတာဘူတာဘာဆာလတာအဲတာကွေတဲ့ဆရာကတိလာကေနော်ဆလလပကမာတာလာကေတိုချမချ อันนี้เสดอก็ที่โอเลเปดา อันนี้บ่ไม่เสดอตาก็ที่ละเกปตุปลีบะบาก็มาตาดมีเนปลีมาตามีตาเมเกเนี่ยถ้าบ่ปลีสวย ปาเกิดเตบะปมาตาเกชิเกเลนะปเตบะโอ แล้วตาก็มอยะ เนาะ มาจากตาก็ตาแค่ปัญหาอุปสรรคก็โอ เอาบ่ก็บ่มาปุเพลดิเลยจ้ะบ่มาเนื้อดิเลยจ้ะลอ แต่ละทุลจวนนี่ปัตเตก็มอโอเนี่ย แล้วก็ตาเลตาอามาอาเมเลปตนี่บาตาเกนะโอ้ก็ละ บาลอมาบูตา ปก็เลตาเอมกอลี เมเลตุตุเควเควก็เมปมาบาโอ ปก็เฮตกอเนี่ยตาตุตาเควตเมเมเลปกเมเลปตเฮตบาโออันนี้ตาก็มีก็จะอันนี้บ่มาเนื้อเสดอก็ทีละเก อันนี้นี่ มาคาเลซาเกบาซาชัวเคลบามาจุมาเคลถ้าบา ปลีบาคาเลตาเสดอก็ทีถ้าบาอากา ปลีบาคาเลปาตาปูตาเตตาเตกุเตเคววาวกาบดาเลปกสาดาเวปะกสาปกเขนาเดนอกาบา ปะหาเลปขอนอกาบาปกมาดาเลปกเขจืนอกาบา ปกจาดาเว อันนี้ตมีเนาะเคมีตมีนี่ ตาเลปกจ่าเฮลอยปะตาเชกต่อเนี่ย อาเกตาเลเรกเตตุ ถ้าบาคอเลปกเขเฮลอยปกชัก ปะตาเชกต่อวะ เนาะ ตาเล อากา ลบลิซับพือ ละเออตือเมเวดาคอปะกะเคเฮลอยปะตาเชกต่อ ตาลอซาก็ตื้อ เมื่อแล้วปะกะเคอเฮลอยปะจากเฮตา ปะกะเคอ ปะกะเคอ นึกโอ้ เตปะกะเคอ ปะกะเคอ เมตเฮลอยปะปา ปะเคอเตวะตะมาบะ อันนี้นี่ ตากะจาเนี่ยปะแกปะกะจา เนาะ อันนี้ตาเชกตอปะก็ เมตแต่ละโซจะแต่ปะแต่โอกาส การให้โอกาส ปะกะจาเฮลอย ปะกะจาโอกาส เกนะเกเล ปะกะเคอเฮลอยปะโอกาส บาบลอโอเจ นวจาปะกะเคอเฮลอยปะตา ว่าโอกาสว่าเมื่อปะดินี่ดินี่ มจาตาโลดโดดปะกะจาดาเวยอ ปะกะเคอกะเฮลอยนตา เชกตอเฮลอยนโอกาสก็มีก็จา နကစၢ်မ့ၢ်တဟ့ၣ်လီၤနသူၣ်နသး နမ့ၢ်တဟ့ၣ်လီၤသူၣ်ဟ့ၣ်လီၤသးဘၣ်, နကစၢ်မ့ၢ်တဟ့ၣ်လီၤနတၢ်ဆၢကတီၢ်လၢအကြၢးလၢအဘၣ်ဘၣ်န့ၣ် ပှၤကဃၢမၤနၤတသ့နီတမံၤနီတစဲးဘၣ်. ပကစၢ်န့ၣ် အလိၣ်ဒိၣ်တုၤလၢပကစၢ် ဘၣ်ဟ့ၣ်လီၤပကစၢ်တီၢ် พระพุทธเจ้า တဲဝဲဒၣ် ကစၢ်ထူကစၢ်ယွၤလၢพุทธศาสนา တဲ အတ္တဟိ အတ္တနော နာโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน คนอื่น โกหิ นาโถ ปโร จิยา คนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งของเราได้ နဂၤလီၤ ကဃၢၤန့ၣ် အကကဲပ အဂၤ တၢ်အံးတၢ်ကွၢ် လၢအဂ့ၤကတၢၢ်တုၤ နီၣ်ဂ့ၤပကစၢ်န့ၣ်တအိၣ်ဘၣ်. ပကဃၢၤန့ၣ် ကတိစၢၤမၤစၢၤပှၤ တိစၢၤမၤစၢၤပှၤ ဟ့ၣ်လီၤပှၤ ပှၤ အကစ့ ตราบใดလၢပကစၢ်မ့ၢ်တတိစၢၤမၤစၢၤလီၤပသးဘၣ်, တစၢ်မ့ၢ်တဟ့ၣ်လီၤပတၢ်ဆၢကတီၢ်, ပကဃၢၤတိစၢၤနၤတသ့နီတဂၤ. ဒ်သိးတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါတၢ်ဂ့ၤတၢ်ဘၣ်တၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤတၢ်ဒိၣ်တၢ်ထီထီၣ်တၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ကိးမံၤကိးစၢ်, အဝဲကစၢ်ခဲလၢာ်အီၤ တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးနကွၢ်ကွၢ်, ပကဃၢၤန့ၣ်တဲဘၣ်ပှၤ ဒ်သိးပတဲက့ၤနၤနီၤ တဲက့ၤနၤကလီၤ, နမ့ၢ်တနာ်ဘၣ် နမ့ၢ်တစူၢ်ဘၣ် နမ့ၢ်တဆိကမိၣ်ကယါဘၣ် နမ့ၢ်တလီၤစုလီၤခီဘၣ် တဂီၢ်နီတမံၤနီတစဲးဘၣ်, ပကစၢ်ခဲလၢာ် ထူယွၤစိာ်စီၤပှၤတဲဘၣ်နၤကလီလီၤ, ชี้แนะ ชี้แนะ บอกกล่าว ပန့ၣ်ကလီလီၤ. ကတၢၢ်ဖဲန့ၣ် နကစၢ်မ့ၢ်တမၤဘၣ်, အိၣ်နကဂဲၤဒၣ်ဝဲ အိၣ်နကလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဝဲတအိၣ်ဘၣ် အိၣ်ဟီၣ်ခိၣ်ချၢအံၤန့ၣ် နကစၢ်တဝံၤ မ့ၢ်ယဘၣ်မံဘၣ်စၢ်လၢအကဲပတံဟၣ်လၢအဂ့ၤအဂ့ၤန့ၣ် တဲနၤနဘူၣ်နဘါဒၣ်န့ၣ်လၢနမၤ, နကဘူၣ်တဘါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ်န့ၣ် တၢ်စုတၢ်ပှီၤတိစၢၤနၤတသ့ဘၣ်. พระเต๋อพระเจ้า အကတိစၢၤပှၤန့ၣ်တသ့ဘၣ်. ခဲလၢာ်လၢအကထုးဖးစမီၣ်ပတၢ် တိစၢၤမၤစၢၤပှၤလၢ မ့ၢ်စၢ်ဒီးပတၢ်ဂ့ၤကဘၣ်အိၣ်က့ၤ, ပှၤကညီကထုးဖးဝဲ ပှၤနမၤအၢထဲတၢ်မၤထဲတၢ်အၢတၢ်သီ နကဃံတၢ်ခီတၢ်, ကစၢ်ထူကစၢ်ယွၤတၢ် ကစၢ်ခံနဲ ဟဲတိစၢၤမၤစၢၤပှၤ အန့ၣ် နတၢ်ဘူၣ်တၢ်ဘါမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ် နบุญบารมีတအိၣ်ဘၣ် နစိစ့ၣ်ကၠိကမီၤမ့ၢ်တအိၣ်ဘၣ် နတမ့ၢ်မၤဖးတၢ်ဂ့ၤဘၣ်, တၢ်တိစၢၤနၤနီတမံၤဧါ. န့ၣ် တၢ်စုတၢ်ပှီၤန့ၣ် အยุติธรรม ယသ့ၣ်ညါတၢ်က့ၤ မ့တမ့ၢ်တသ့ၣ်ညါတၢ်နီတမံၤဧါ. အန့ၣ်ပကစၢ်န့ၣ် အလိၣ်ဒိၣ်ကတၢၢ်တုၤ အလိၣ်ဒိၣ်တုၤ เฮลอปกตาเชกตอรากตตุ แต่ปกาคนนี่เฮเล แต่โสแต่ซอแต่บานาทุภายนตาเลอเก นะว่าปกมจ่าปกตาปกจากบาเกแล้วเจียว อันนี้มาสานี่ตานอกก่อนเนี่ยมาแบบสานี่ ซอยจ่าได้จ่านี่ดิ ปะไม่กว่าปะไม่ กว่าไม่กันละ ปะไม่กว่าไม่กันละนี่ มันก็ที่เราปะก็จ่า ปะที่เราปะก็จ่าเนี่ยสิญญาช่วยปะก็จ่าว่าแม่สาเนี่ยโอ้บปุติลีปาเนี่ยปะได้ที่ว่ะ นากาที่เราแม่สากันละ นากาที่เรานัดเดกันละ นแม่คลีเนี่ยโอ้แม่คลีเนี่ย ปะได้ที่ แค่แรกมันไม่ได้กว่า <clears throat> แม่กันลาวะ ปฏิเนี่ยว่ากว่าแม่กันลามอจากแม่กันลาเนี่ยเดี๋ยวแต่น่ะโลโลดอก อาจีแล้วละช่วยช่วยแล้วละจี เรานึกพอตอนนึกปีตามีกันทุท่ออะลอลอคอ นึกว่าจะมาลอเนี่ยมากกว่านี่ปาถอดคออะโคคีโคดา อะโลดิ อันนี้เนี่ย อันนี้ตาเลตาปกจ่าเนี่ยปกโลปกตอ เฮลอปกจ่าซาเรียบาดิลอ ถ้าบาแต่แบบถ้าบากูลอปกจ่าวะ นี่ แต่แล้วนึกกูลอนึกจ่าเนี่ยพันนาย ปัญญานอนบานอนกูลอก็จ่าโอจีแต่แล้วนึกกูบกะคือเนี่ยอันเตเรบาลิมอแต่แล้วนึกกูลอนึกจ่ากันเนี่ยพันนาจี อันนี้พวกบามาดิเลยจ่าลอแล้วปกบาถ้ากูลอนึกจ่าเลยถ้าบาจีกูนึกจ่าถ้าบาแต่กูนึกจ่าวะ น่ะแต่กูลอนึกจ่า แต่แล้วนึกกูลอนึกจ่าเนี่ยน่ากล่ะลอ เนาะ มันนอแต่กูลอก็จ่า这个มาดาดีอีเดีย เมื่อเราแต่这个到都มาเลยอันนี้นึกกูลอนึกจ่าเนี่ยแต่เลยเราเปเราโต เนาะ ตาก็แก้เราตามือคือเราเลือดสุดเลือดซา เนาะเลือดตาซาเรียบาแบบมีโตดอจีบา ปะก็คือกูวันเนี่ยภาษาเรียบาโตจีหมอ มาดามีเกจ่าเกก็คือกูบาหมดกำลังใจ อันนี้แล้วปะก็คือ ตะกาดีบานึกจ่าไม่กูละนึกจ่ากันเนี่ยน่าดอจีดอ อันนี้ ปะก็บา โลบาตอดปะก็จ่าเนาะอันนี้มาดามีเกจ่าเก อันนี้เสียจ่าได้จ่าลุยจ่าได้จ่านี่ เดี๋ยวดา ปลาเลออัชคานี่ แต่เมปลาเลออมันเนดาก็มีก็จ่าวะ เราชอบไปด่าเลอตากูล่อ เนาะตาเอล่อตาโตล่อ นึกก็ชมมุนได้ปลาเลออัชคานี่กูล่อปลาเนอมาตาเนอ เนาะ อาเกปลาเลออัชคาปลาเลอเซ แต่เม ปาละชานี่ บาดบา หุลอตาเตเนบา ปาละชานี่บาบา มาตาเตเนบา တမၤနၢၤတၢ်ဘၣ် မၤငီၤအသး မၤငီၤအသးဒ်လဲၣ် တၢ်ဘၣ်မံဘၣ်စၢ်စၢ်န့ၣ် နမၤနၢၤအတၢ်န့ၣ် အကကဲထီၣ်တၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤအိၣ် အန့ၣ်ပှၤလၢအဆှးဘၣ်သ့ၣ်ညါ အန့ၣ်န့ၣ် ဘၣ်ဘျီဘျီန့ၣ် နမ့ၢ်မၤနၢၤတၢ်ဘၣ်မံမးန့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤတၢ်လီၤအုးလီၤစှၤအိၣ်က့ၤ ပမ့ၢ်မၤနၢၤတၢ် ကဲထီၣ်တၢ်လီၤအုးလီၤစှၤန့ၣ်ဃီဒီး မၢလၢပ တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးတမုာ်တခုၣ်ဘၣ် ဝံၤဒီးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤ တလၢထီၣ်တပှဲၤထီၣ်ဘၣ် ကဲထီၣ်က့ၤဒီး လၢသူၣ်လၢသး လဲၤလီၤလၢသူၣ်လၢသးန့ၣ်ဒီးက့ၤ သးဂံၢ်အဘါ သးဆူၣ်ချ့တအိၣ်ဒီး အန့ၣ်တဘၣ် အဂၤ မ့ၢ်ကဘၣ်မၤနၢၤတၢ်ဒီး အလၢအကြၢးဘၣ် မၤနၢၤတၢ်လၢအဂ့ၤမၤနၢၤ ဒ်သိးမၤနၢၤတၢ်အၢတၢ်သီ မၤနၢၤတၢ်နးတၢ်ကျံၤ စူၢ်စူၢ်သးစူၢ် အန့ၣ်န့ၣ် အကဲတၢ်မၤနၢၤတကးယိာ် မ့ၢ်ကနမၤနၢၤပကဃၢၤန့ၣ် အတဂ့ၤဒ်သိးနမၤနၢၤလီၤနသးဘၣ်. အန့ၣ် တၢ်လၢမၤနၢၤလီၤ မၤနၢၤလီၤနသး မၤနၢၤလီၤကစၢ်န့ၣ် အကဲတၢ်ဂ့ၤကတၢၢ်တုၤ အန့ၣ်ဘၣ်ဘျီပအိၣ်မုၢ်ဆ့ၣ်ဂၤ ဘၣ်ဘျီပမၤတၢ်မံၤဂ့ၤ ကၢ်ဂ့ၤဘၣ်ဘျီ ပကွၢ်လၢပကဃၢၤန့ၣ် ပကเอาชนะ ပကဃၢၤ မၤနၢၤပကဃၢၤ တၢ်ဒ်ဘၣ်မံဘၣ်စၢ်ပမၤတလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် မၤတသ့ဒီးကၠီ မ့ၢ်ယတၢ်မိၣ်မၤနၢၤသးပကဃၢၤ เพื่อလၢက ပကဃၢၤကွၢ်ဝဲ ပဝဲဒၣ်ပစ့မၢ တဲဒၣ် ပကဃၢၤကွၢ်ဝဲပဝဲပစ့မၢ ပမ့ၢ်တစ့ဘၣ်ခါန့ၣ် အနးနီၣ်ဂ့ၤလီၤလၢ ပသ့ၣ်ညါ ပတဲလီၤပကစၢ်ဧၢ ပတစ့ဘၣ်န့ၣ် အကိညၣ်ဒံးခီကၠီ အန့ၣ်န့ၣ် န့ၣ်တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးန့ၣ်မ့ၢ်န့ၣ် ပမၤဒ်လဲၣ်မံၤဂ့ၤ မၤပမ့ၢ်လၢ စ့စ့မ့ၢ်စ့ဒီး မ့ၢ်စ့မ့ၢ်တစ့ မ့ၢ်တစ့ဘၣ် ဘၣ်ဘျီန့ၣ် ကဲထီၣ်က့ၤတၢ် အဂၤ နီၢ်သူၣ်နီၢ်သး လၢသူၣ်လၢသးဒီးတကးဒၣ်က့ၤ အန့ၣ်တဘၣ်အိၣ်ဒီးတၢ် မၤနၢၤလီၤသး အ့ၣ်လိာ်တိလိာ်သး ကဲၣ်ကဲၣ်ကံဒံလီၤသးဘၣ်နီၤ. အန့ၣ်ဒီး ပမၤညါလဲၣ် မံၤလၢအကြၢးဘၣ်တၢ်ဘၣ်ဝံၤဒီး ပသးဂံၢ်ဘါလၢတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးတၢ်ဟူးတၢ်ဂဲၤလၢမုာ်ဝဲဒၣ် စ့လဲၤဝဲစ့ အန့ၣ်လွံၢ်ကးတကး ယဲၢ်ကးတကးန့ၣ် ပှၤလၢအမုာ်အီၤအတၢ်အိၣ်မူမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါလၢအလုၢ်အီၣ်ပှ့ၤအီၣ် คุ้มค่า การดำเนินชีวิต การใช้ชีวิตလၢคุ้มค่า คุ้มค่า ခီပညီ အလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် လၢအလုၢ်ပှ့ၤအိၣ် เมเวดาปลาเลอเมื่อตาอูมูมเชก็หา มาดามีเกได้จากเก เลออัตบาสะ ละบะ เลอดอกเปรทอ แล้วก็จ่าชมหมดเอาแวก็จ่า มาทอดเอาแว แล้วก็จ่าก็ดเอาแว แต่เม ปะกะเคอไม่ปะปะกะเคอเตะปะ ตาเลอทอเปรทอก็มีก็จ่าเลอประมาณนี้ เมเวดาเลออะคือดอเลอปะตะชมเนี่ย คือตอนเลอปะกีปะบาเนี่ยคือตอนเลอปะกะจ่าดาเวเนี่ยแต่เมตาเลอดอเปรทอก็มีก็จ่าปะกะเคอไม่ปะปะกะเคอเฮลอปะปะกะเคอเตะปะปะก็มีก็จ่าแต่มีเดอปะกะเคอแต่มีเดอปะกะเคอ แม้แต่เลอแบบลอตาจูตาหน้าตาขึ้นหน้าตา เนาะแต่มีเนี่ยปะบากันหน้าดาเวแล้วปะกะจ่าดาเว สิญญาดาเวแล้วปะกะจ่าดาเว ปะโทสุกรอตาจูตาหน้าดามีดอเลปะกะจ่าก่อนเนี่ยดิจอปะเตดาตาหน้าเดตาเนเนี่ย โซเนี่ยไม่เลโซแต่ว่า หูกับเขาเนาะ แหละขาคือดอเลญาลอแต่เนี่ยตาหน้าเนี่ยคือดอญาก็ปุ่นหน้าตาตอก็ ปุ่นหน้าเม ตาตอญาเลยเนาะคือดอเนี่ยอันเนเนี่ยคือดอดิบ่อันเนโตดิบ่ นะอันเนเนี่ยก็โอ้ก็พึ่งงอ อันหน้าเนี่ยโอ้เลญาเลยอันหน้าทอ คือตอนนี้อันหน้าทอน่ะแกอันเน <coughs> เนาะ อันเนเนี่ยโดดทอโดดทอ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 แกโลคี อันนี้เนี่ยเขา เชื่อหูเราดีกว่าอย่าไปเชื่อเขาเนี่ยจากคนนี้นี่อันนี้จะมีแต่มีเกจากเนี่ยนะบ่าปะบ่า <coughs> หน้าเราก็จ่า เนาะ ก็มีก็จะตัดเลยต่อเปิดต่อตาแก้ต่อเนี่ยไม่เวลาปะก็จ่าด่าเวนึกว่าปะไม่มาตัดมีก็จ่าเกแล้วปะก็จ่าด่าเวปะไม่มาแต่มีก็ไม่โอดปะก็จ่าปะก็ความมีส่วนร่วมปะก็จ่าไม่โอเนี่ยดิฉันยาตามือสูมือซากูสู่เกซาเกสู่เปซาก็พอ แต่มีได้ในขาได้บาคาซา แต่คือดอกคือดอกคือเราเนี่ยแต่บาคาเดปาเนาะมีนอจ่าวะดิฉันยาแต่มีปะตาเนาะมีนอจ่า อันนั้นนะ อันนี้เดี๋ยวปะก็จ่าเนี่ยมันเลยจ่าเลยมาเลยจ่าเลยเลอ อากาตาคือดอกมีได้จ่าได้จ่าเฮเล ปะก็เปรดอันนี้ปะ โอ้ว่าเด อาสกอ เนาะ อันนี้ปะเมื่อปะเต้ามุมูเจกะฮะเล ปะก็อับลืออะคุณข้าว ปะก็ได้เลือเปรียว แล้วปะ แกปาดกาเล ปะมาสกิสก็ปะก็จ่าโอ้ก็เจ ปะมาดาก็มีก็จ่าเลปะจื้อดะเวล้อจื้อล้อคอดะเว แต่เมและขี้เนี่ยว่าตากูเนี่ยว่าตาญาเนี่ยว่าตา ตาคือเรามีตาเลอดอกเปรดอกแต่เมก็จ่าตาเนาะแต่มีอ่ะ อันนี้เนี่ยแต่เมตา เวตาบาเล อะก็คือตอนเลตาอุมุมิเชก็หาจิบะเนาะ อันนี้เจจ่าได้จ่า คือจะได้จานี่ ถ้าบาแกปลาเลออาเซ ปลาเลออาเซเลอ สุทีโด ซาทีโด တလိၣ်လၢပကကဲပှၤလၢအစ့ဘၣ်. ကဲပှၤလီၤธรรมดา ธรรมดาမုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါအံၤ လၢအိၣ်ဒီးသူၣ်ထံသးထံ အိၣ်ဒီးတၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တကွၢ်လီၤသးဒိၣ်ကွၢ်လီၤသးထီတဂၤဘၣ်. မုၢ်ဆ့ၣ်ဂီၤဟါန့ၣ် ပမ့ၢ်ကွၢ်လၢ ပှၤလၢအစ့န့ၣ် ရး ပှၤကညီကိးလၢဂၤန့ၣ် ပကြၢးလီၤသးထဲအစ့ တၢ်လၢပအိၣ်ဒီးပသူၣ်ဆူၣ်သးဆူၣ် သူၣ်သးအိၣ်ဒီးအဂံၢ်ဘါ လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် မ့ၢ်ဝဲဒၣ်လၢပ တကဲပှၤလၢအစ့လၢ သးထံ ပကိးလၢ တၢ်တိစၢၤတၢ်မၤစၢၤတၢ်ဟ့ၣ်လီၤန့ၣ်ညါ တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံန့ၣ် ပကိး မ့ၢ်သိးကၠီၣ်တဲာ် ပကိး การมีน้ำใจ น้ำใจန့ၣ် ခီပညီဒ်သိး အက သးအိၣ်သူၣ်သးအိၣ်ဒီးတၢ်တိစၢၤမၤစၢၤလၢပကဃၢၤ သးကညီၤသူၣ်ကညီၤသးကညီၤအဲၣ်ကွံန့ၣ်ညါ တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ အန့ၣ် ပမ့ၢ်အိၣ်န့ၢ်ကွၢ်ဒီးတၢ်တိစၢၤမၤစၢၤ တၢ်အဲၣ်တၢ်ကွံ တၢ်သူၣ်ကညီၤသးကညီၤန့ၣ် အန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကဲတၢ်တမံၤဒီးလၢပသူၣ်ကျၢၤသးကျၢၤ သူၣ်မုာ်သးမုာ် ဒီးတမံၤဒီးက့ၤ လၢပအဂၤတၢ်အိၣ်တၢ်ဆိး လၢပမုၢ်ပတီၢ်မူမံၤစ့ၢ်ကီးလၢ အဆံးအကျၢၤ မုၢ်တခါန့ၣ် အန့ၣ် ဃုစးတစး ဃုစးတစး နွံစးတစးဒီးန့ၣ်ဒၣ် ဘၣ်ဃးလၢတၢ်မုၢ်လၢ်ကွၢ်စိ တၢ်ကွၢ် တဲဒၣ်တၢ်လၢနကွၢ်တၢ် တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢအခုၣ်ထီၣ် တမံၤတမံၤတစးတစးန့ၣ် နဘၣ်ကွၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢအခုၣ်ထီၣ် ဒ်သိးလၢမဲာ်န့ၣ် မဲာ်န့ၣ်အရၣ် မဲာ်န့ၣ်အရၣ် ခုၣ်ထီၣ်ခုၣ်လီၤ မ့ၢ်ကတဒိၣ်ဘၣ် မဲာ်န့ၣ်အရၣ်တဒိၣ်ဘၣ်. ဒ်သိးတၢ်ကီတၢ်ခဲန့ၣ် ခုၣ်ထီၣ်ခုၣ်လီၤ မ့ၢ်ကတမ့ၢ်ကဲပၠးဟး တမ့ၢ်ကဲတၢ်ကီတၢ်ခဲလၢအဒိၣ်ဘၣ်. အန့ၣ်နဘၣ်ကွၢ်တၢ်ကီတၢ်ခဲဒ်သိးလၢမဲာ်န့ၣ် တဒ်သိးလၢၢ်ဘၣ် လၢၢ်န့ၣ်အဒိၣ်မး ဝဲလၢၢ်ဒီးမဲာ် ခီဘၣ်မဲာ်န့ၣ် တလဲၤကလဲၤတဒိၣ်ဘၣ် အဒိၣ်အစွါဒီး မ့ၢ်မဲာ်အတဒိၣ်ဘၣ် တဒ်သိးလၢၢ်ဘၣ် လၢၢ်န့ၣ်ဒိၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲလၢပကွၢ်န့ၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲဘၣ်ဘျီခုၣ်ထီၣ်ခုၣ်လီၤန့ၣ် ဒိၣ်ဒိၣ်ဆံးဆံးညါလဲၣ်ဒီး ပူၤက့ၤမၤဖျဲး မၤစ့ မၤပူၤဖျဲးက့ၤ မၤလီၤမၢ်က့ၤစ့ အန့ၣ်မဲာ် တၢ်ကီတၢ်ခဲ ဘၣ်နီၢ်ဘၣ်နီၢ်နီၢ်မၤတၢ်ဒီးသးဂံၢ်ဘါတအိၣ် မၤတၢ်ဒီးစ့ ကွၢ်တၢ်တမံၤဒီးတၢ်ကီတၢ်ခဲ ကွၢ်တၢ်မံၤဒီးအကဲတၢ်ကိၢ်တၢ်ဂီၤ မၤတၢ်မံၤဒီးသူၣ်တဆူၣ်သးတဆူၣ် တိၢ်နီၣ်တၢ်ကီတၢ်ခဲ ထးဘၣ်ပလံၤဘၣ် တၢ်ကီတၢ်ခဲ ပမၤတၢ်ပတိၢ်နီၣ်ကိးဂၤ တိၢ်နီၣ်အါတိၢ်နီၣ်စှၤ ဒ်သိးလၢနကွၢ်ဒ်သိး မဲာ်န့ၣ် ပြံမဒံခါလီၤ မၤက့ၤအစ့ အန့ၣ်န့ၣ် တၢ်စၢၤထီၣ်ခီၣ်ထံးက့ၤဒၣ်မး အန့ၣ်နွံစးတစး ข้อจะได้จาเนี่ย ဘၣ်ဆိကမိၣ်လၢစူၢ်ဆူၣ်သးဆူၣ်ဘၣ် ပှၤန့ၣ် ကိးလၢဂၤန့ၣ် တလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် สมบูรณ์แบบ ကိးလၢဂၤဘၣ်. ပှၤစ့ကံစ့လဲၣ်ဘၣ်ဘျီန့ၣ် တၢ်လိာ်ကမံလိာ်ကမၣ်အိၣ် ပှၤလၢ နကပှၤလၢအစ့ဒ်လဲၣ်ကလဲၣ်န့ၣ် ပှၤလၢအဂ့ၤဒ်လဲၣ်ကလဲၣ်န့ၣ် အတဂ့ၤညါ ပှဲၤထီၣ်ဆီဆီနီတဂၤဘၣ်. ဘၣ်ဘျီမ့ၢ်ကလၢအစ့ဒ်အံၤက အလီၢ်အံၤခါအံၤပာ်တစ့ ဘၣ်ဘျီအဂ့ၤဒ်လၢအံၤကျိ ဘၣ်ဘျီန့ၣ်ကျိတဂ့ၤဘၣ်အိၣ်က့ နီၢ်ကအိၣ်ဝဲဒၣ်ဒိၣ်ဒိၣ်ဆံးဆံး အန့ၣ်တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ်လၢပမၤန့ၣ် တၢ်လိာ်ကမၣ်န့ၣ်ကဘၣ်အိၣ် ဒ်သိး လံာ်ဘိ ပထိၣ်သတြီၤဒၣ်ဒီးလံာ်ဘိ မ့ၢ်အဂၤ ပကး န့ၣ်နီၤ ပကးဂ့ၤဂ့ၤ ဒ်သိးဂ့ၤဂ့ၤနီၤ လံာ်ဘိ ဂ့ၤဂ့ၤအမ့ၢ် ပက တၢ်လၢပကွဲးဒၣ်မံၤဂ့ၤဂ့ၤ စံးကမံၤဂ့ၤညါ အအိၣ်န့ၣ်ဘၣ်လီၤ အအိၣ် ပကွဲးဒၣ်စ့လံန့ၣ် ကွဲးဒၣ်လိာ်ကမၣ်အိၣ် လံာ်ဘိအိၣ်ဒီးယၤလီပဘၣ်ထူစံဂၤန့ၣ် ပကလၢတၢ်ထူစံန့ၣ် ဘၣ်အိၣ်ဒီးက့ၤ မၤသးကီးန့ၣ် တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးန့ၣ် ပကလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ကိးဂၤဖးကိးမံၤကိးကၢ်န့ၣ် တညီဒီးက့ၤဘၣ် တညီဒီးက့ၤ ဘၣ်မ့ၢ်ကၢ်တကအိၣ်ကိးမံၤ မ့ၢ်ကၢ်ဒီးတၢ်လၢအလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် สมบูรณ์แบบ ဒီးအါန့ၢ်ဂ့ၤကီးလၢတၢ်လၢ အတလၢထီၣ်တပှဲၤထီၣ်ဘၣ် အန့ၣ်န့ၣ် တၢ်ကိးမံၤကိးကၢ် ပဘၣ်ဃုမၤလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ဝဲဒၣ်တဘျီကဲဘျီကဲဘျီမံၤဘျီကဲ အန့ၣ်တဘၣ်စူၢ်ကၢ်သးကၢ်ဘၣ် ဝဲပှၤကညီန့ၣ် ကိးဂၤန့ၣ် ကလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ကိးမံၤကိးကၢ်ဘၣ် ပှဲၤဒၣ်ဒ်န့ၣ်ယဲ ပကဘၣ်မၤဒ်လဲၣ်ကလီၤ လၢကလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်ရၤကတၢၢ်ထူၣ်န့ၣ်ညါနီၤ အန့ၣ်န့ၣ် ခွံကၢ်တကၢ် လၢအကတၢၢ်ခွံကၢ်ကၢ်န့ၣ် ပမ့ၢ်ဒုးဒွဲၣ်ပှၤဒုးဒွဲၣ်ဒၣ်ဝဲ, ပမ့ၢ်ကွၢ်ဖးဝဲကွၢ်ဒၣ်ဝဲ, ပှၤစူၢ်လၢကျၢၤ သးစူၢ်ကျၢၤ တဘၣ်တဲအၢတဲသီ တဘၣ်တဲပကဃၢဘၣ်. တဲတဲန့ၣ် အိၣ်လၢလုၢ်လၢထါခဲလၢာ်နီၤ, ပတဲ ပကဒုးဒွဲၣ်ပှၤ ပကတဲပှၤဒၣ်ဝဲ, ပဝဲဒၣ်ပဆိလီၤပခိၣ်, ပမၤဒၣ်ဝဲ ပမၤမုာ်ဒၣ်ဝဲ မၤဝဲဒၣ်ဝဲ, အန့ၣ်ပစူၢ်ဆူၣ်သးဆူၣ် တဘၣ်စူၢ်အုးသးအုး စူၢ်ကၢ်သးကၢ်ဧၢ, ပှဲၤကဲပှၤကညီ, ပှဲၤဘၣ်ကဲပှၤကညီကစၢၢ်ခိၣ်, ပကဲပှၤလီၤ ပကညးပှၤဖှီၣ်ပှၤညၣ်ဝဲတဘၣ်ဆိကမိၣ်, ပှၤကတဲပှၤတဲဒၣ်ဝဲ အန့ၣ်န့ၣ် ပကဘၣ်ဆိလီၤခိၣ်မၤဒၣ်ဝဲ, မၤဒၣ်ဝဲ, ပှၤကညီသူၣ်ဆူၣ်သးဆူၣ်လီၤကစၢ် တၢ်အိၣ်တၢ်ဆိးန့ၣ် တဂၤတဂၤတလီၤဂာ်လီၤသးဘၣ်. ပကွၢ်မ့မ့ၢ်ကွၢ်ဝဲပတၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်လၢထီၣ်တၢ်ဝဲ ပမၤတၢ်တမီၢ်အံၤ ပစဖးဒ်လဲၣ်ကလီၤ မၤဒ်န့ၣ် မၤလၢအလၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ်လၢပကစၢ်အဂီၢ်ဒၣ်ဝဲ အန့ၣ် မၤတၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် မုၢ်ခုၣ် မီၢ်ဘၣ်ထးဘၣ်ကြၢးဘၣ်တၢ်ဘၣ် မ့ၢ်ယလိၣ်ဒိးဝဲဒၣ်ဒီးထးဘၣ် အဂၤကွၢ်ဖးလီၤကွၢ်ဆံးလီၤ ပကစၢ်ပသးဘၣ်. တၢ်ကွၢ်ဖးတၢ်ဆံးလီၤသး ကွၢ်ဆံးလီၤသးကစၢ်ခါန့ၣ် မ့ၢ်န့ၣ်ဒီး တၢ်အိၣ်ဆူၣ်အိၣ်ချ့ တၢ်အိၣ်မုာ်အိၣ်ခုၣ် တၢ်လၢထီၣ်ပှဲၤထီၣ် လၢသူၣ်လၢသး ကိးမံၤကိးကၢ် ခဲလၢာ်ခဲဆ့န့ၣ် ခွံမံၤခွံကၢ်နီၤ လၢတၢ်ဆၢကတီၢ်မုၢ်ဆါတနံၤညါအံၤ တၢ်ဆၢကတီၢ်ဘၣ်မဲာ် <laughs> ဘၣ်မဲာ်.